โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมวันนี้เราจะมารีวิว skin นักบวชหญิง skin เก๋ครับผม skin Reflector ของ COA ครั้งที่ 4 นะครับผม ผมก็สุ่มได้สักพักแล้วแหละ ก็เพิ่งมารีวิวเพิ่งว่างมารีวิวนะทุกคน นี่ skin สวยครับผมมีเครื่องประดับเครื่องประดับจริงๆ skin จริงมันไม่ได้เปลี่ยนตัวประตูวาร์ปนะครับผม skin จริงไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ประตูไม่เป็นสีม่วงนะมันก็เป็นสีดำๆเหมือนเดิมแหละประตูวาร์ป แต่ว่าแค่มันจะเปลี่ยนตัวจาน อุ้ยเจออิซาเบลล่าด้วย อิซาเบลล่า อิซาเบลล่า บาลาลาลา เฮ้เฮ้ โอ๊ย โอเค แตกหนึ่ง โอ้ยโดน ขึ้นบ้านละ อันนี้อ่านในคอม อ่านในคอมรู้สึกว่าจะสะดวกกว่า เดี๋ยวค่อยเอาไปลงในแอปก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลง ใน iPad ไปตัดต่อทีหลัง เพราะว่า CG อลังการได้ ไม่โดน โอ้บิง รอพับ คือจริงแลกได้แต่ว่ายังไม่อยากแลกอ่ะ ขี้เกียจแลก คือเพิ่งสุ่มได้ skin แมงมุมมาเองอ่ะ คือ ไม่เข้าใจว่าจะเอา skin ทองไปทำไม ไม่คือกลัวว่าสมมุติแบบแลกไปแล้วอ่ะ แล้วมันมี skin ใหม่เข้ามาอีกอ่ะ แล้วมันจะไม่ทันนะสิ สมมติเผื่อแบบมี skin นางอีฟแลกสเปกตรัมมาอย่างเงี้ยกูจะแลกทันไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ นี่เสกกระจกมาสิ ก่อน ว้าย ปึ๊บ โดนไปหนึ่ง จุก ใส่จุก รีบขึ้นชั้นสองก่อนเดี๋ยวโดน ต้องรีบขึ้นชั้นสองทุกคนเดี๋ยวโดน เราแมรี่ต้องมีบิงแน่เลยอะทุกคนบิงน่าจะ cooldown เสร็จแล้วอะ อีกหนึ่งดอกแล้วกัน จะจูง5เครื่องนะคะจังหวะนี้ ต่อชนะจูง5เครื่องไหมเนี่ย ช่วยกูด้วย รีบปั่นรีบปั่น เสกกระจกได้ไกลมาก ขอโทษถ้าเรามา โอเคเข้าพับมากูก็เอาตรงนี้จบ ก็จุกกลับไปที่เดิมฉลาดหนึ่ง แมรี่มีบิงแน่เลยทุกคนผม เขารู้สึกว่าแมรี่เขามีบิง คนเชื่อไหมว่าแมรี่เขามีบิงโอ้ย โอ้โห เขาตีดักไม้เลยทุกคนอย่างถ้าอย่างนั้นผมก็พับไม่ได้แล้วแหละ skin นี้ผมชอบตรงตัวแขนตรงแขนนะ ลืม skin แมรี่มีตัวนี้ด้วยดอกไม้ถือว่าคุ้มนะสำหรับใครได้ skin ทองแมรี่มา มีดอกไม้ตรงเก้าอี้เสือด้วยครับผม ก็มาช่วยก่อนอีนี่ คนนี้มาช่วยน้ำหอม น้ำหอม กูจะตายแล้วช่วยก่อน เอาจุด ที่ออกไปเลยเดี๋ยวเขาจุกเสียสละให้เอง ไม่จะไล่เขาแน่นอน มันจะเอาเขาให้ตายให้ได้ ลงมาข้างล่างละ โอ้ยบิง แมรี่บิงอ่ะ โอเคบิง เอาออกกันไปเลยเอาลูก้าจะออกได้ไหมเนี่ยเอาลูก้าออกได้โอเค รอดมันก็รอดละ โอเค ถือว่าชนะนะผมก็เป็นผู้เสียสละจูงให้ทีมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะนี่ผมยังไม่ได้ skin กิลได้ทุกคน ก็นี่กำลังคือช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเล่นไง เลยไม่ค่อยว่างอัดคลิปเนี่ยกำลังค้นเก็บได้ไหมแล้วเดี๋ยวมีรีวิว skin กิลด้าก็คงจะได้กิลด้านะกิลด้าน่ารักดี โอเคได้กรอบรูปมาแล้วทุกคน เอากรอบเปลี่ยนกรอบ โอเคใส่กรอบนี้ก็ได้อะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสิครับผมบ๊ายบาย